ถ้าพระหรือแม่ชีผิดศีลข้อสอง จะมีสิทธิ์บรรลุธรรมไหมคะ ในชาตินี้
ถ้าเป็นพระนี่ไม่มีสิทธินะ ผิดศีลข้อสองนี่ไม่มีสิทธิ์ ว่าด้วยนะปาราชิกสี่ข้อลักขโมยนะ ถ้าเป็นพระนะ ถ้าเป็นแม่ชีก็ เหมือนกันกูว่าว่านะ เพราะว่ามันตั้งใจสมาทานศีลอุโบสถแล้วศีลแปดนี่เป็นศีลอุโบสถนะ เป็นศีลที่มีคุณค่า เป็นศีลที่มีคุณค่านะ เหล่าพระอริยะบุคคลขั้นต้นท่านถือไว้มั่นนะ ถ้าอย่างอนาถบิณฑิกาเศรษฐีนี่ ทุก บรรพระ จะหยุดงานให้เหล่าข้าทาสบริวารถือศีลแปด เพื่อที่ว่าจะได้ไม่ต้องทำบาปนะ แต่ถ้าเป็นพระนะ ว่าด้วยกฎหมายนะ ข้อศีลข้อสองนี่อทินนาทานาคือลักขโมยเนี่ย แม้ว่า มันมีนัยยะของมันอยู่ ถ้ามีเจตนาที่จะเอาไปเป็นของของตน นะ ไม่มีสิทธิ์ บรรลุธรรมนะ ถือว่าปาราชิกสำหรับพระนะ ยกเว้นว่า เจตนาที่จะเก็บไว้ให้เจ้าของเขา หรือ เนื่องด้วยว่าสนิทกัน ไปหยิบมาใช้ก่อนค่อยบอกทีหลัง อันนั้นไม่เป็นไรนะ มันมีนัยยะของมันอยู่ ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่เจตนาว่าจะเอาจริงๆไหม หมู่คณะรู้จักกันไปหยิบมาใช้ก่อนก็ได้ ว่าเออเดี๋ยวค่อยมาบอกทีหลัง หรือเก็บเอาไว้ให้ เผื่อมีของใครมาเอาเนี่ย อันนั้นก็ไม่เป็นไร แต่เกิดว่าเห็นแล้วไปเอาตั้งใจเจตนาที่จะเอาจริงๆอ่ะ ถือว่า ผิด ปาราชิกเลยนะพระเรานะสำคัญอยู่นะระวังให้มาก